คลิปในวันนี้เดี๋ยวเราไปลองลง raid หรือว่าลง dungeon ใหม่กับโหมดใหม่ Ants Island กันครับ อยากเติม game pass อยากได้ Robux Fz Shop มีบริการเติม Robux แบบกลุ่ม ระบบ gift game pass ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits Anime Adventure Blue Lock Rival Anime Vanguards พร้อมทั้งบริการรับฟาร์ม map ต่างๆ อีกมากมาย ลองเลือกใช้บริการได้เลยที่ Fz Shop ลิงก์อยู่ข้างใต้ description นะครับ สนูดฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในโหมดใหม่ของ dungeon นะ จริงๆเนี่ยผมเล่นไปเยอะแล้วนะ สังเกตจากเหรียญผมได้เลยนะครับ ว่าผมเนี่ยมี 341 เหรียญแล้วก็คือลองเล่นไปเรื่อยๆเนาะ ส่วนไอ้เจ้า Red Key เนี่ยไม่ได้ drop ยากสักเท่าไหร่นะครับ ก็ผมเล่นตาเดียวก็ drop แล้วอะแล้วผมก็ส่วนตัวคิดว่าถ้ามันเล่นต้องเล่นถึง 50 ตาหรืออะไรเงี้ยผมว่าเพื่อนๆก็คงเล่นกันแป๊บๆก็คงจะ drop แล้วนะครับผม แล้วซึ่งอีเวนต์เนี้ยก็จะมีอะไรให้แลกเยอะมากมายไก่กองเลย ส่วนเบลุเนี่ยผมยังไม่แลกเนาะ เพราะมันเป็นแค่ familiar มาช่วยเพิ่มความสามารถเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่า 200 เหรียญที่เราสุ่มไปเนี่ยจะคุ้มไหม แต่สิ่งที่ผมจะแลกอันแรกเนี่ย ผมว่าผมควรจะแลก Shadow Flying Ant นะครับ ก็คือจะขี่มดนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะช่วยอะไรดีหรือเปล่า ก่อนที่เราจะไปเล่นกันครับ ผมก็มี trick ดีๆ มาแนะนำให้เพื่อนๆก่อนที่จะลง dungeon เนาะ คือการที่เลือกเมาส์สัตว์ขี่ก่อนที่จะลง dungeon นะครับไอ้ที่ผมจะแนะนำเลยก็คือเนี่ยเป็นมอไซค์เนาะ คือมอไซค์เนี่ยมันหาได้ง่าย แล้วมันก็เร็วที่สุดแล้ว มันสามารถไปช่วยปิดทางการเล่นสำหรับมือใหม่ได้ คือหลายๆคนเนี่ยอาจจะขี้เกียจไปปิดท่อมดเนาะ คือมันเล่นผ่านได้โดยที่ไม่ต้องไปปิดหรอก แต่ถ้าปิดเนี่ย วันนี้ผมจะพาไปดูนะครับว่า เฮ้ย การลงแล้วไปปิดท่อเนี่ย มันจะทำให้เล่นง่ายขึ้นไหม แล้วก็ จะเป็นยังไงนะครับอีกเรื่องหนึ่งผมตั้งข้อสงสัยก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะครับ คือผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่า2 map นี้มันต่างกันยังไง คือส่วนตัวเล่นทั้ง 2 อันแล้ว แล้วเคยเล่น Infinite เนี่ย มันเล่นได้ง่ายกว่า 1 คือผมรู้ว่าเล่นได้ง่ายกว่า แต่ 2 คือ 2 อย่างนี้มัน drop เท่ากันเลยครับ ไม่ได้มีข้อแตกต่างอะไรกันเลย ถามว่าผมรู้ได้ยังไง ผมไม่รู้เหมือนกันว่า bug หรือเปล่า แต่พอเรากด start เนี่ย จะเห็นได้เลยนะครับว่าด้านซ้ายเนี่ยมันมีบอสมดเหมือนกัน แล้วก็จะมีของ reward drop เหมือนกันเลย แต่ถ้าผมสร้าง map แรกนะครับ แล้วก็สร้างมา เหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันเลยครับ แค่มันยากกว่า อันนี้จะยากกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ ถ้าใครยังไม่ลองเล่นเนี่ยไปลองเล่นดูได้นะครับ Act Infinite เนี่ยมาเล่นง่ายกว่าอันนี้ อันนี้เป็นข้อสงสัยที่ผมตั้งคำถามไว้กับเพื่อนๆเนาะ ทีมในวันนี้นะครับ ผมว่าทุกคนก็คงจะใช้ทีมแบบนี้แหละ เพราะว่า buff stat buff มันสูงมากๆครับ ก็คือใช้เป็นโซจินวูนะครับหลักๆเลย แล้วก็อิกริสนะครับอิจิโกะนะครับ แล้วก็ชาแฮอินนะ จะบอกให้ว่าตัวละครที่แบกได้มากที่สุดในการเล่นครั้งนี้คือชาแฮอินกับซงจินวูครับ คือมันเก่งมากๆ 2 ตัวนี้ในโหมดนี้นะ ตัวอื่นก็เก่งมาก แต่สิ่งที่ผมรู้สึกว่าเก่งน้อยที่สุดเลยในทีมนี้เนาะก็คืออีกริสครับ อีกริสเนี่ยพออัพเป็น Full AOE แล้วเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะทำให้เจ้ามด หรือเจ้ามดสีขาวที่มันมี stat ความแข็งแกร่งเนี่ยมันจะเข้าบ้านเราได้เร็วมาก เราเลยจำเป็นที่จะต้องอัพ2ตัวนี้เยอะๆนะครับ เดี๋ยวเราลองไปเล่นกัน ทีมแบบนี้เลยทุกคนทุกตัวสามารถหาได้ใน map หมดเลย EVO ง่ายๆ แล้วก็ raid ด่านเก่าๆหมดเลยนะครับ ใช้ทีมพวกนี้เลยนะ ถ้าใครไม่มีตัวละครในตัวพวกนี้นะครับ หรือว่าขี้เกียจที่จะทำผมว่าตัวอื่นก็พอจะเล่นได้เหมือนกัน แต่ศักยภาพมันก็จะไม่ดีเท่า 2 ตัวนี้เนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเลยคือโอริฮิเมะนะครับถามว่าเอามาทำอะไรโอริฮิเมะเนี่ยสามารถ buff 15% ทุกตัวได้เลยนะครับสำหรับหมวดนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันวางตัวไว เราก็จะกันตัวได้ไวในช่วงแรกเนาะโอเค ผมเอาตัวตามไปตัวเดียวนะ เดี๋ยวเราจะไปลองเล่น Ants Island กันครับ ในเทคนิคการเล่นของผมแล้วกันนะ โอเคครับ Starter Card ที่ผมจะเลือกเป็น King Burden นะ ส่วนใครจะเล่นอย่างอื่นก็ลองเล่นดูนะครับ ผมขี้เกียจวางตัวหลายตัว ผมอยากวางตัวเดียวแล้วก็จบแล้วปล่อยยาวๆ แล้วก็ระหว่างเล่นก็ฟังอย่างอื่น หรือดูอย่างอื่นไปด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยจะเลือกเป็น King Burden เนาะ จุดที่ผมจะวางนะครับ ผมจะวาง 4 ทิศ 4 มุมมองตรงนี้เลย แล้วก็กฎของการเลือก buff นะครับ ผมจะเลือก buff ความสามารถให้ตัวละครเท่านั้น แล้วหลังจาก wave ที่ 20 เนี่ย ผมจะเลือก debuff นะครับ แต่จะเลือกแค่ 2 อันเท่านั้น ห้ามเลือกมากไปกว่านั้นกับการที่หิวเหรียญ ห้ามเด็ดขาด ไม่งั้นคือมันมีสิทธิ์ที่จะไม่ผ่านสูงมากๆนะครับ ผมอยากจะให้แค่แบบ2 debuff เท่านั้น แล้วก็เลือก debuff ที่แตกต่างกันนะครับ อย่างเช่นหลบก็หลบอันเดียว หรือจริงๆหลบเนี่ยผมไม่อยากให้เลือกเลย เลือกเป็น strong ก็ได้ หรือจะเลือกเป็นวิ่งเร็วก็ได้อะไรอย่างนั้น แต่แค่เลือกได้แค่แบบอย่าเลือกซ้ำกันอ่ะอย่างเช่น strong 2อันวิ่งเร็ว2อันอะไรเงี้ยอย่าเลือกหรือว่าหลบ2อันเนี่ยเป็นไปได้ห้ามเลือกเด็ดขาดเลยนะครับ แล้วก็สัตว์ขี่นะครับเลือกดีๆนะ ตอนแรกผมไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้มดอันใหม่อ่ะที่มันเป็นสัตว์ขี่อันใหม่อ่ะมันจะวิ่งเร็วกว่ามอเตอร์ไซค์ไหมถ้ามันวิ่งเร็วกว่ามอเตอร์ไซค์ก็จะดีมากๆนะครับคือมอเตอร์ไซค์ตอนนี้สำหรับผมอ่ะในเมาส์ที่ขี่ได้เนี่ยมันน่าจะเร็วที่สุดแล้วนะครับ ส่วน trick หลักๆก็ผมจะอัพชายอินกับซงจินวูเป็นหลักนะครับ ส่วนอีก 2 ตัวเนี่ยคืออิจิโกะผมเอามาฆ่าบอสเฉยๆครับ แล้วก็ อีกิสเนี่ยจะอัพช้าสุดเลย เพราะว่ามัน damage แรงก็จริงแต่เป็น Full AOE อ่ะมันทำให้มีสิทธิ์ที่ไอ้พวกมดสีขาวเนี่ยอย่างตัวเนี้ย White Ant เนี่ยมันเป็นปัญหาสำหรับเราเนาะ แล้วอีกวิธีหนึ่งในช่วงแรกที่ให้กันง่ายๆ คือคุณต้องรีบมาปิด Ant Swarm ครับ หลังๆอาจจะไม่ต้องปิดก็ได้เพราะมันจะเปิดรัวๆเลยแต่ช่วงแรกๆเนี่ยเราไม่อยากจะเสียฮิตการตีให้กับอะไรที่มันไม่จำเป็นเนาะเดี๋ยวผมจะวางตัวละครที่แบกข้างหน้าก่อนเลย ก็คือตัวแรกก็จะเป็นตัวนี้ครับชัยอินนะ ผมจะวางชิดๆตรงนี้เลย ต่อมาก็จะเลือกเป็น cooldown ครับ ส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยเลือก Slayer นะ แล้วก็อีกฝั่งนะครับ ก็จะวางเป็นนี่ ซงจินวูนะครับ ก็จะวางอย่างนี้เลยวางชิดๆไปเลยก็ได้ครับวางชิดๆไปเลย แล้วก็จะปรับเป็น closed ให้หมดนะครับ นี่ ปรับให้มันตีใกล้ ทั้งหมดนะครับ อัตราการผ่านจะสูงขึ้น ถ้าเสียเลือดตอนแรกแบบผมไปเนี่ย ไม่ต้องซีเรียสนะ เพราะว่ายังไงผมมองว่าผมเล่นไงก็ผ่านอยู่แล้วครับ มันก็เลยแบบเสียไปบ้างนิดๆหน่อยๆ จริงๆอ่ะต้องวางโอริฮิเมะแล้วก็วางพวกตัวละครตัวอื่นก็ได้นะ แต่ตอนนี้ผมลืมนะครับ ก็ช่างมันแล้วกัน อ่ะ แล้วผมจะวางโอริฮิเมะตรงนี้นะครับ เพื่อ buff ทุกตัวนะ แต่ตอนนี้ก็ buff ใช้อินไปก่อน แล้วหลังจากนั้นก็เดี๋ยวมันอัพเต็มอ่ะ มันก็จะ buff ทุกตัวถึงพอดีครับ ถ้าช่วงแรกอ่ะ ถ้าทุกคนเล่นจนชินแล้วเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีมอเตอร์ไซค์เนี่ยสามารถเหยียบ Ant Swarm ให้มันไม่เกิดได้ ที่อย่างนี้ตอนกันช่วงแรกมันก็จะง่ายนะครับ มันก็จะไม่ยาก หลังจากนั้นก็อัพตังยาวๆเลย คือของผมเนี่ยมันกันอยู่แล้วนะ คือผมเล่นมาตลอดมันก็กันอยู่ตลอดครับ ถ้าไม่ไปเลือก debuff มันก็จะกันไม่อยู่นะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ปรับทุกตัวเป็น closed นะ ปรับตรงหน้า Unit Manager ก็ได้นะ เนี่ยอย่างเช่นเนี่ย closed นะครับ ตีแค่ตัวตีใกล้เท่านั้น เวลาที่มอนมันจะเข้าบ้านหรือมันจะใกล้อะไรเงี้ย คือไอ้พวกนี้มันจะหันมาตีก่อนเลย แล้วสุดท้ายมันก็จะทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ ตั้งแต่แรก ๆ เลย แล้วก็การ์ดเนี่ยที่แนะนำเลยคือเป็น uncommon loot หรือว่า common loot นะครับ ผมจะแนะนำอย่างยิ่งเลย ถ้าเจออะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะมันจะได้ buff แบบดีๆ ตั้งแต่แรกเลย ผมอัพตังตันแล้วนะ ผมก็จะไปรัวที่ชาแฮอินเลยนะครับ แล้วก็ระหว่างที่ช่วงนี้เนี่ยผมก็ปิด Ant Swarm ไปเรื่อยๆครับ จริงๆ มันไม่ต้องไปปิดก็ได้นะ ถ้าคิดว่าตัวเองเล่นผ่านอะไรเงี้ย แต่ผมก็ปิดตลอดครับ ผมขี้เกียจให้มอนมันมาเยอะๆอะไรอย่างนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเพื่อนๆลองทำตามพิธีที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้แล้วก็คือแบบเอ้ยวางตัวแล้ว แล้วสุดท้ายมันแพ้อยู่ดีเนี่ย ผมก็บอกว่าคือทุกคนสามารถอัพหรือเจียเงินแบบไม่ต้องอัพเงินจนตันแบบผมก็ได้นะ แต่ผมเล่นแล้วมันไม่มีปัญหาอะไรอะ่ะ ก็คือผมก็จะอัพเนี่ยได้เงินจนตันแล้วผมค่อยเริ่มอัพ unit อื่นๆนะครับ หลังจากนั้นคือผมอัพชาแฮอินไปจนถึงท่า Sword of Light ครับ Sword of Light ถามว่ามันเป็นท่ายังไง มันก็จะเป็นท่าอย่างเงี้ย คือ เรียกได้ว่า AOE ของเขาก็เป็นกรวยแบบเกือบครึ่งวงกลมนะครับ หลังจากนั้นก็จะสลับไปอัพซงจินวูบ้าง ซงจินวูนี่อาจจะอัพถึงท่า Rise เลยก็ได้นะ ท่าที่มันเสก มอนต่างๆมานะครับ ใครดูมาถึงตอนนี้เนี่ยได้เสียงอะไรแปลกๆจากในคลิปผมเนี่ยไม่ต้องแปลกใจนะ เพราะว่าจริงๆเนี่ยตอนนี้ข้างบ้านก็ทำ ก่อสร้างมาสักแบบเป็นเดือนแล้วยังไม่หยุดทำเลยครับ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไง ผมก็เลยต้องมาอัดคลิปก่อนนะทุกคนก็ถือว่าบ่นๆไปแล้วกันนะ คือก็ยังไงก็ต้องอัดคลิปอะแต่เขาก็ไม่หยุดทำผมก็ทำอะไรไม่ได้ครับ มันก็เป็นการรบกวนคนอื่น แต่แบบมันทำทุกวันเลยเป็นเดือนแล้วตอนแรกก็ไม่ได้อะไร โอเค พอได้ซงจินวู Arise แล้วเนี่ย ก็ค่อยมาอัพตัว buff นี่ก็ได้ครับโอริฮิเมะเนาะมันจะได้ buff 15 15 ให้หมด เราอัพมาเรื่อยๆ จริงๆก็อัพอีกิสก่อนก็ได้ครับ แต่อย่าไปอัพถึงขั้น full AOE นะ เพราะว่าเราจะพักก่อนแล้วเราก็จะไปอัพ2ตัวนี้ให้ตันก่อนครับ มันจะได้ช่วยกันฐานได้ ชวนคุยอีกอย่างหนึ่งครับ ไออีกด่านหนึ่งเนี่ย มันจบเร็วกว่าด่านนี้ด้วยนะหมายถึงไอ้ด่านที่ผมบอกตอนแรกนะที่ผมตั้งคำถามไปกับเพื่อนๆอ่ะมันด่านนั้นมันจบเร็วกว่าด่านนี้ด้วยนะผมก็งงเหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วเราจะเล่นด่านนี้เพื่ออะไร คือเราจะเล่นด่านที่มันยากเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าโหมดนี้ cooldown ดีสุดครับ ระยะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าจริงๆระยะมันจะไปส่งผลกับพวก ตัวแบบ Full AOE แต่ด่านนี้ Full AOE ทำแล้วมันไม่ดีแล้วเท่าไหร่ครับ ผมก็เลยแบบเนี่ยระยะสุดท้ายก็คือมันก็ไปตีไกลๆก่อนเฉยๆอ่ะมันก็ไม่ได้ตีทั้งวงแล้วก็ฆ่าหมดเลยอะไรเงี้ยไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับผมก็เลยจะไปลง cooldown ซะส่วนใหญ่ cooldown ไม่ก็ damage damage ก็ไม่ค่อยได้สำคัญอะไรเท่าไหร่ครับเพราะ stat buff นี่มัน buff ตัวเราตีเป็นแสนเลยครับ เนี่ยครับว่างๆก็แวะไปเหยียบเป็ดบ้างเป็ดปิดมันไปครับเนี่ย wave 20แล้วผมจะเอา dodge มาอันหนึ่งนะครับเพราะว่าเราอยากได้เหรียญเพิ่มเนาะแต่อย่างที่ผมบอกไปนะกฎเกณฑ์ของผมก็คือ จะเลือก debuff แค่2อัน แล้วเป็น debuff ที่ไม่ซ้ำกันนะครับ ได้แค่2อันจริงๆ ไม่งั้นคือมันเล่นยากครับ มันเสียเวลาจะเลือกอะ แล้วถ้ามัน20กว่า wave แล้วเรามาแพ้อะไรเงี้ยมันก็น่าเบื่อครับ จะสังเกตได้ว่าผมก็เสียเลือดไปจากไหนรู้ป่ะจากตอนแรกอะแค่นั้นเอง แต่สุดท้ายคืออิจิโกะก็กด skill ไอ Horn of Salvation แค่ครั้งเดียวอยู่ดีครับ ตอนสุดท้ายมันก็ฟันบอสแค่ครั้งเดียวอยู่ดี มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ระยะครับนี่อย่างที่บอกนะ ห้ามเอา dodge ซ้ำนะ ถ้า dodge ซ้ำเมื่อกี้ผมแพ้เลย ถ้าผมเลือก dodge ซ้ำแพ้ทันทีครับ จากแบบสบายๆอย่างนี้อยู่จะจบแล้วอะไรเงี้ย มันจะยากเลยครับ พอเลือก debuff ซ้ำกัน เห็นผลทันตา อย่างที่บอกครับ ไม่ได้จำเป็นต้องเหยียบอะไรกันนะโอ้เอา speed มาครับ นี่ ทีนี้มันก็จะเป็น combo perfect สำหรับผมและกับการเลือกพวก debuff เนาะผมก็จะเลือก speed 1 dodge 1โอเคหลังจากนี้เราก็จะเลือกในลักษณะของการ buff ให้ตัวละครเราเหมือนเดิมแล้วเห็นไหมพอเหยียบแล้วมอนมันจะออกมาน้อยกว่าที่คิดมากครับไอ้พวกมอนแดงอ่ะแต่มันจะเยอะฝั่งนี้แหละฝั่งนี้มันจะเยอะไอ้ main swarm เนี่ยยังไงมันก็เกิดเยอะอยู่แล้ว แต่สังเกตดูเห็นไหม full AOE มันจะทำให้มอนพวกนี้เก่งครับ เนี่ย White Ant มันจะเก่งมากแล้วมันจะเกือบเข้าบ้านจะเกือบเข้าบ้านอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างนี้ คือถ้าใครเลือก buff ไอ้นั่นมานะ ผมบอกเลย chill ไอ้ buff เกิด Ant Swarm แล้วบวก 50 damage น่าจะโหดกว่าอันนี้อีกนะแต่มันต้องเสียเวลามานั่งเหยียบตั้งตัวหลายตัวอะไรเงี้ย คือที่ผมเลือก King Burden แล้วผมมาเล่น King Burden เพราะผมขี้เกียจวางหลายตัวแล้วคน วางตัวเดียวพอแล้ว ก็จะได้เล่นสบายๆ ไม่งั้นคือมันต้องวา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 งไม่รู้กี่ตัว ซึ่งถามว่าเลือก buff อื่นเล่นได้ไหมไม่รู้นะ เพราะผมเล่นแต่ Monarch อย่างเดียวเลยครับผมขี้เกียจเล่น buff อื่น โอเค บอสมาแล้วครับ ผมจะปรับให้อิจิโกะมันไปตีบอสแทนนะ เราก็กดไปเลยครับหนึ่งที buff ทีละ500,000ครับที500,000 โอเคจบแล้วครับมันก็จะเกือบๆงี้นะคือถ้าเป็นไปได้ทุกคนก็ปรับทุกตัวให้ตีบอสก็ได้นะถ้าไม่อยากเสี่ยงมันก็จะได้ประมาณ50กว่าเหรียญอะไรเงี้ยครับ ผมก็ได้ประมาณ50บางทีถ้าโชคดีนิดนึงแบบ ได้ buff ไม่ซ้ำกันในช่วง20 wave หลังอะไรเงี้ยผมก็จะเลือก3อันมันก็มีโอกาสผ่านอยู่เหมือนกันนะ แต่ก็ นั่นแหละแล้วแต่ทุกคนแล้วกันผมเอาแค่50แบบนี้ก็เล่นไปเรื่อยๆก็พอแล้วแล้วก็รออัตราตัวบอส drop หมายถึงว่าพวกแบบ ตัวละครตัวใหม่ drop หรือว่าไปอีโวตรงจินบูอะไรเงี้ยก็ มันน่าจะเล่นได้เหรียญเยอะกว่านี้นะครับก็ประมาณนี้เลยครับสำหรับการลงนะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันได้ตัวหรือเปล่าไงเล่นอีกด่านหนึ่งอ่ะใครรู้ข้อมูลก็มาบอกด้วยนะว่า ไอ้เจ้าด่าน Act Infinite อ่ะได้ตัวไหมคือถ้าได้ตัวผมจะได้เลิกเล่นด่านนี้เพราะว่าด่านนี้เนี่ย มาเล่นง่ายกว่า นะครับโอเคก็คลิปวันนี้ก็ประมาณนี้เลยถ้าใครคิดว่าคลิปนี้ช่วยเหลือทุกคนได้หรือมันเป็นการลงที่ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับฝากคอมเมนต์ด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย